สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาคุยเรื่องของค่า TS หรือว่าค่า Touring Score นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้นะฮะวันที่ 15 มิถุนายนเนี่ยเขาได้มีการทำ AMA นะฮะและได้พูดถึงค่า Touring Score ในเรื่องของ Anti Cheat นะฮะหรือว่าโปรแกรมป้องกันการโกงนั่นเองนะครับ มีเพื่อนสอบถามกันเยอะนะครับว่า TS เนี่ยมันคืออะไรนะฮะเอางี้แล้วกันนะครับ ส่วน AMA เนี่ยผมจะไม่พูดถึงก่อนนะฮะเพราะว่า Admin Lucky เนี่ยในกลุ่มของ Step N Thailand นะฮะใน Open Chat เนี่ยเขาได้ทำการแปลเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยให้เพื่อนไปดูในโน้ตที่ Admin Lucky เขาได้ทำไว้ให้นะเนี่ยทำไว้ดีอยู่แล้วนะครับ วันนี้ผมจะคุยแค่คำว่า TS หรือ Touring Score คืออะไรนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะยังไม่ได้อ่านใน White Paper นะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งอัปเดตใหม่นะฮะไอ้ค่า Touring Score เนี่ยถ้าพูดง่ายๆนะครับ ในกลุ่มเขาเรียกว่าคะแนนจิตพิสัยนะฮะแต่ว่าผมจะเรียกว่าเป็นคะแนนความประพฤติละกันนะครับ ถ้าเกิดเรามีการ cheating หรือการโกงนะฮะไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานนะฮะหรือว่าใช้โปรแกรมอะไรก็ตามเพื่อหลอกให้ StepN เนี่ยเขาไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นคนวิ่งจริงๆเนี่ยเขาจะหักคะแนนนะครับ คะแนนนี้นะฮะไอ้ค่า Touring Score หรือว่า TS เนี่ยมันจะไม่ปรากฏให้เรารู้นะฮะว่าเราเนี่ยมีค่าคะแนนเท่าไหร่ แต่ว่าคะแนนเต็มคือ 100 คะแนนนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่โดนจับได้ว่ามีการโกง เขาจะหักคะแนนไปเรื่อยครับ เมื่อมีการหักคะแนนนะฮะ คนที่เป็นเจ้าของ ID จะไม่สามารถทำธุรกรรมต่างๆใน Marketplace ได้ฮะหรือว่าคุณจะขายของซื้อของไม่ได้ในโปรแกรมในเกมเลยนะฮะ รวมถึงไม่สามารถที่จะ transfer NFT ฮะจาก spending ไปที่ wallet ได้นะครับ แต่เมื่อใดก็ตามฮะถ้าบุคคลคนนั้นนะฮะเขาเริ่มกลับใจนะฮะแล้วก็กลับมา move to earn แบบไม่โกง outdoor ข้างนอกเมื่อไหร่นะครับ คะแนนจะค่อยๆกลับมานะฮะและสุดท้ายเขาก็สามารถที่จะทำธุรกรรมต่างๆ ตามที่ทำได้ปกตินะฮะใน Marketplace แล้วก็ใน Wallet แล้วก็ Spending นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะฮะ TS นะฮะหรือว่า Touring Score ที่ผมเนี่ยได้ลองอ่านใน White Paper เรียบร้อยแล้วนะฮะอยู่ในหน้าเพจเนี่ย anti cheating นะฮะยังไงเพื่อนๆก็ไปดูแล้วกันนะฮะก็ขออธิบายประมาณนี้เนาะหวังว่าเพื่อนจะเข้าใจนะครับ